กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ เกม Stardew Valley ครับ วันนี้นะครับวันที่ผมเล่นอยู่ เป็นวันจันทร์นะครับ วันจันทร์ เอ้ย ไม่ใช่ วันอังคารที่ 4 ตุลาคมก็เป็นวันที่ Open Beta เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับแพท 1.1 นะครับ ก็มีอะไรเพิ่มมามากมายก็ น่าสนใจขึ้นเยอะนะครับทำให้ตัวเกมดูนั่นขึ้น เท่าที่ผมไปอ่านมาคร่าวๆนะ เขาบอกว่าพืชอ่ะมันราคาจะสูงขึ้นนะในแต่ละอัน แล้วไอ้พืชแพงๆราคาจะ drop ลงเช่น Star Fruit เป็นต้นนะครับ โอเคครับ เราก็ไปเริ่มเล่นเลยดีกว่า โหลด จริงๆผมจะทำเกมอื่นนอกจาก Stardew Valley แล้วนะ แต่ว่าผมติดปัญหาคือ เดี๋ยวเล่าก็เดี๋ยวเข้าเกมก่อนแล้วเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะครับ คือผมไปซื้อเกมหนึ่งมาแล้ว ซื้อแล้วนะ ซื้อแล้ว ย้ำว่าผมซื้อแล้วจริงๆ ผมมั่นใจ ผมซื้อแล้ว พอผมซื้อมาใช่ไหม ผมก็กำลังจะโหลดเลย ทีนี้ ผมก็ดู เอ๊ะ มันกดปุ่มโหลดไม่ได้ ผมก็เลยคลิกขวาที่เกม เพื่อจะโหลดโดยใช้การคลิกขวา แต่พอผมกดเข้าไป ผมก็ทำให้ผมรู้ว่าเกมมันใช้ 64 บิต ซึ่งของผมมัน 32 บิต เยี่ยมเลยครับพี่น้องครับ โอ้โห แล้วซื้อแล้วนะ ผมซื้อแล้วนะ โห แบบ โคตรเสียดายครับ คือก็แต่ก็ไม่เป็นไรนะ เพราะว่า นั่นไงมันเป็น ของตอน มันเป็นตอนลดไง ผมก็เลยไม่ค่อยซีเท่าไหร่ เพราะว่ามันลดราคาอยู่ก็เลย ไม่เป็นไร ช่างมันถือว่า ซื้อไว้เดี๋ยวค่อย เปลี่ยน Windows ค่อยลงใหม่นะครับ ผมกลับจริงๆอ่ะ ผมเลือกซื้อไว้ 3 เกมนะ จะซื้อ ไอ้นี่ Dead by Daylight Tower Unit แล้วก็ไอ้เกมนี้แหละ City Skyline ซึ่ง ผมกลัวว่าเกมอื่นสเปคจะไม่ถึงไง และผมก็อยากเล่น City Skyline อยู่แล้ว ก็เลย ไปซื้อมา แล้วมันก็เป็นอย่างนี้ เสียใจมากครับ ความโง่ของตัวผมเอง แต่ว่าผมเกมอื่นก็โหลดได้นะ 64 บิตอะ Far Cry อะ ผมโหลดได้นะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันทำไมโหลดไม่ได้ มันบอกว่าผมมันแพลตฟอร์มผมมันเล่นไม่ได้อะแสดงว่ามันอาจจะใช่ ต้องเป็น 64 บิตเท่านั้น แต่ Far Cry 4 มันก็เขียนเหมือนกันนะว่า 64 บิต คืออีหยังละวะ ท่านผู้รู้นะครับ ก็ ใครรู้ว่าช่วยบอกผมหน่อยนะครับ เผื่อ มันเล่นได้แต่ว่าผมยังไม่รู้ หรือถ้าผมเล่นไม่ได้จริงๆก็ คอมเมนต์บอกหน่อยนะครับ ไม่รู้จริงๆ ก็ จริงๆ part นี้ต้องเป็น part ที่2เนาะ แต่ว่าผมมาอัดไปรอบที่3ของซีรีส์นี้แล้ว เนี่ยดูจากวันนี้ครับเนี่ยวันที่5วันแรกน่าจะจบวันที่2แต่ว่า ผมอัดไปแล้ววันที่3ของวันที่4อะแต่ ลืมเปิดไมค์เฉยเลยอะ ไม่เข้าใจอะครับอยู่ดีก็ลืมเปิดไมค์ เสียงนี้ไม่มีเลย โอ้โหเลยต้องมานั่งอัดกันใหม่ครับตอนแรกกะว่าจะแทรกเสียงลงไปเอาแต่ว่า คือ part นั้นผมพูดทั้ง part ไงแล้วผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าผมพูดอะไรบ้าง ก็ถือว่าแล้วกันไปนะครับ ก็มีคน add เฟซผมแล้วหนึ่งคนก็ขอขอบคุณมากครับ ขอขอบคุณที่ติดตามครับผมถึงจะเป็น คนแรกและอาจจะเป็นคนเดียวด้วยก็ถ้าติดตอนนี้ดูอยู่ก็ฝากขอบคุณด้วยนะครับ คุณเป็นคนแรกเลยจริงๆ โอ้โหผมนี่รักคุณเลย โอ้ยตัวอะไรเนี่ยโอ้โหจับยากว่ะ โอ้โหมันเด้งอ่ะ เนี่ยมันจับยากตลอดเลยไอตอนฝนตกอ่ะ ขยะอีกแล้วทำไมขยะมันมาบ่อยมากเลย เสียดาย นี่ผมกะว่าเปิดซีรีส์ใหม่ละเป็นคลิปสั้นๆนะเปิดแพ็คฟีฟ่า แต่ว่าเมื่อวานผมเคลียร์แพ็คไปแล้วแต่ว่าต้องรอหมักใหม่เดี๋ยวผมจะดองแพ็คไว้แล้วมาเปิดลุ้นกัน เมื่อวานนี้ได้ตัวดีๆเลยได้โซแคมเบลบวก306 30 ล้านแพงมาก สุดยอด ช่างมันตอนนี้เราเล่น Stardew Valley อยู่นะครับก็ จีบเอมิลี่เหมือนเดิมนะไม่มีเปลี่ยนแผนระหว่าง กลางทางนะครับก็ได้ทำคลิปเพิ่มหัวใจไปแล้วนะครับก็ดูได้ถ้าใครอยากจะเพิ่มแบบไม่ต้องจีบก็เพิ่มได้ครับผมแล้วก็ แต่ผมจะเล่นอย่างจริงจังจะจีบอย่างจริงจังนะครับจะไม่มีการ ทำแบบนั้นแน่นอนครับนี่เดี๋ยวผมเช็คหัวใจให้ดูเราตกตัวนี้ได้ก่อน นี่ดูนะครับ perfect ปลาเดินไปแล้วนี่ดูนะ นี่ครับยังหัวใจยังไม่ขึ้นเหมือนเดิมนะครับ ผมก็พยายามจีบแล้วนะ แต่ไม่รู้เหมือนกันว่าจะให้อะไร เราให้สลัดไปแล้วรอบนึงแต่ไอ้รอบแรกไม่รู้เหมือนกันว่าผมให้อะไรไปอะ งง จำไม่ได้ตอนนี้เราไปซื้อเมล็ดเพิ่มนะครับเพราะว่า ไป parsnip ที่เราปลูก มันเก็บไปแล้ว กะว่าปลูก potato อย่างเดียวได้นะ potato มันเยอะดี แต่ว่า ถ้าจำไม่ผิดรู้สึกว่า เอมิลี่ชอบ parsnip นะเราก็ซื้อไว้เยอะๆ5พอเนาะเราไป ต้นอื่นด้วย นี่ด้วยเผื่อทำ quest 4 5แล้วก็อีก5ให้แค่3อ่ะโอ้ยตังโอ้ยเหลือ3บาท ถ้ามันจะจนขนาดนี้นะ สุดยอดเลยสุดยอดแห่งความจน วางดิวาง แล้วผมวางไม่ได้ อีกอย่างเนี่ย อ้าว อ้าว เนี่ยผมวางไม่ได้อ๋อได้ละ โอ้โหสงสัยเมื่อกี้วางจอยไม่ลงล็อกนะครับ ก็เป็นไปได้ เซฟผมตอนนี้ก็รีอาก็เต็มแล้วโอ้โห บอกเลยว่าขี้เกียจจีมาก เดี๋ยวกะว่าทำ cutscene ของแต่ละตัวเลยดีกว่าเป็นคลิปสั้นๆนะ จะพยายามทำให้เร็วนะเพราะว่า ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ผมอัดคลิปได้แค่ช่วงเดียวเลย ถ้าไม่ได้ลงแล้วก็รอปิดเทอมหน้าครับอีก4 เดือนเจอกัน ก็ผมจะอัดแค่ช่วงปิดเทอมเนาะเพราะว่า จะได้ไม่มีเสียงรบกวนเพราะตอนปิดเทอมอ่ะ ส่วนใหญ่คนในบ้านผมจะไม่ค่อยอยู่บ้านไงแล้วผมจะอัดได้เสียงแทรกจะไม่ค่อยมีพวกเสียงทีวีอะไรเงี้ยครับจะไม่ค่อยมีจะได้อรรถรสในการรับชมมากกว่านะครับ เก็บของป่าแป๊บ ผมมีอะไรให้เก็บ ไม่มีอ่ะเดี๋ยวเราไปเก็บไอ้นี่ดีกว่าต้นหอม โปเตโต้ยังไม่โต เราต้องค่อยๆวางนะครับเดี๋ยวมันพลาด ตรงดิไม่ลงอ่ะ แหม เสียเวลามากเลย ไอ้ต้นเนี้ยปลูกโคตรยากเลย ปลูกดิเฮ้ย นั่นแหละปลูกปลูก ปลูก อ๋อสงสัยม็อบผมมันอยู่อ๋อใช่มันอยู่ข้างบนมันเลย ไม่เกี่ยวหรอก ปลาไปขาย ก็สำหรับที่ part ที่ผ่านมาก็ไม่ได้ทำอะไรเลยนอกจากตกปลาหรือผมให้ดูของในกล่อง โอ้น่ากลัว นี่เห็นไหม ปลาทั้งนั้น ที่เหลือผมก็ขายไปแล้วก็เลยมีตังค์อย่างที่ทุกท่านเห็นนะครับเนี่ยสำหรับไม้ก็206อันแล้วก็ จะได้ข้ามสะพานนะ ดู quest หนึ่งว่ามี quest อะไรไหม ไม่ตรงนั่นแหละ นี่เก็บได้แล้ว เมื่อกี้ โอ้ ไม่ตรงเท่าไหร่ Missing building cook ฟาร์มเวลหนึ่ง อะไรเนี่ย อันนี้ไม่น่าทันแล้วเนี่ยลัก Largemouth Base ไปตกปลาต่อนะครับสำหรับช่วงนี้ อ๋อแล้วก็ผมได้สำรวจฟาร์มครับสำรวจพื้นที่ฟาร์มแบบ part ที่ผ่านมาผมไปลงพื้นที่เลยแล้วก็ ปักท้อแต่ว่ายังไม่ทั่วนะเนื่องจากว่า sap หมด ก็เลยทำต่อไม่ได้แต่ผมลองอยู่ดึกแล้วนะมันก็ไม่เห็นมีมอนเลยอะ หรือว่าต้องหลังๆผมก็ไม่รู้เหมือนกันหรือว่าต้องรอได้ดาบ ก็อาจจะเป็นไปได้เพราะว่าตัวเกมอาจจะ support มาให้สำหรับคนมีดาบแล้ว เนาะ ก็เป็นไปได้เพราะเราจะได้ไม่ตาย แปลไม่ออก แย่จัง สำหรับช่วงนี้ครับก็ Stardew รัวๆ เดี๋ยวสิ้นเดือนกะว่าเปิดแพ็คแพลตินัมฟีฟ่าให้ดูเลย จะได้รู้ว่า ดวงของผมมันเป็นยังไง บอกเลยว่าผมดวงดีมาก ไม่อยากจะโม้ จริงๆ ไม่ได้โม้ อ้าวเราจะไปตกปลา โอ้โธ่ ผมลืมนะว่านี่มัน save ที่อัดไง เพราะปกติว่า ผมจะไปตกปลาที่บ้าน ถ้า save ที่ผมเล่นปัจจุบันนะ เล่นคนเดียวนะ ไปตกปลาดีกว่า เราไม่มีอะไรทำอ่ะ เดี๋ยวค่อยไปขุดเหมืองก็ได้ พรุ่งนี้ โอ้ย มาไวมาก เฮ้ย ยากอยู่ อ๋อ ลงน้ำเฉย เราต้องปล่อยนะ มันจะได้ไม่เสียพลังงานฟรี 3 โมงเองเหรอ แป๊บเดียวเอง มา เร็ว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 ปลามาสิครับ มาเลยครับผม นี่ มาแล้ว มา หนูน้อย หนูน้อยคะ พี่ขอนะคะ นั่นแหละ ปลาอะไรไม่รู้อะเก็บหมด เออ มันเป็นปลาแน่เลย เมื่อกี้ผมฟังหลุดนะครับ แต่ผมไม่ทราบเหมือนกันว่าเสียงจะหลุดไหม สักครู่นะครับ ผมเช็คก่อนนะฮะ